แค่นั้นเอง เออ ความจริงแล้ว อย่าไปทำตีสามตีสี่ใครจะมาทันบางที
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องวันแซนโฎนตานะคะ หรือวันสารทเขมรค่ะ ซึ่งวันสารทนั้นก็จะมีทั้งศาสตร์ไทย ศาสตร์จีน เขมร ลาวสวยนะคะสำหรับปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันแซนโฎนตา ตรงกับวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ ตุลาคมค่ะ หรือก็คือเป็นวันที่ตรงกับแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบของชาวไทยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะที่บางท้องที่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะคะ เพราะว่าบางถิ่นก็อาจจะถือวันที่สะดวกอาจจะใกล้เคียงกับวันสารทค่ะ ในวันสารทนั้นก็มีความเชื่อว่าเป็นวันที่บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะคะ จะเดินทางมาถึงโลก ชาวไทยที่มีเชื้อสายเขมรทุกครอบครัวก็จะมีการจัดตั้งเครื่องเซ่นไหว้ที่บ้านค่ะ แล้วก็จะมีญาติญาตินำเครื่องเซ่นไหว้มารวมตัวกันนะคะ ก็จะเป็นวันที่ได้พบปะญาติญาติบางคนก็อาจจะอยู่ไกลนะคะ ทุกคนก็จะมาพร้อมกันในวันนี้ พร้อมกับทำพิธีเซ่นไหว้ หลังจากทำพิธีเสร็จนะคะ ญาติพี่น้องก็จะนำอาหารเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ มารับประทานร่วมกันค่ะ ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่ญาติมิตรลูกหลานค่ะ จากที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่จะได้พบปะญาติค่ะ ในภาษาเขมรนั้นคำว่าไงแซนโฎนตานะคะ ไงแปลว่าวันค่ะ แซนหมายถึงการเซ่นไหว้ โดนตาหมายถึงการทำบุญให้ตายายค่ะ และก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ